คลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใช้เลเซอร์วัดระดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ระดับจุดนะครับ เป็นแสงสีเขียวนะ การใช้งานเราจะหาระนาบของเสาที่จะเอามาตั้งนะครับ ให้เสาต้นนี้ด้านล่างกับด้านบนตั้งตรงและได้ฉากแบบเป๊ะๆเลย วิธีการทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับไอการวัดหาความกว้างของเสาอะไรเนี่ยผมยังไม่พูดนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ อันนี้จะเป็นการสอนใช้ตัวเลเซอร์วัดระดับตัวนี้ก่อน ในการใช้งานเราก็เปิดสวิตช์ก่อนเลย ตัวนี้เป็นเลเซอร์วัดระดับนะครับให้ดูใกล้ๆ เนี่ยจะเป็นของ Bosch นะครับรุ่น ซี พี แอล สาม จี นะครับ อันนี้ผมซื้อมานานแล้วไม่รู้ปัจจุบันเนี่ยมันมีรุ่นใหม่เข้ามาหรือยังนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เป็นเลเซอร์แบบจุดนะครับ มันจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ยิงลงด้านล่าง แล้วก็ยิงขึ้นข้างบน อ่ะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นแสงเลเซอร์นะครับ แสงเลเซอร์ตัวนี้เราก็เอามาวางไว้เลย วางให้แสงเลเซอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงกับแนวเส้นที่เราขีด mark ไว้จากการหาความกว้างของเสาต้นนี้นะครับ เสร็จแล้วแสงเลเซอร์ที่ยิงขึ้นไปด้านบนก็คืออ่าแนวตั้งเสาของเสาต้นนี้นะครับที่มันได้ฉากแบบเป๊ะๆเลย อ่า เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับ ท่านจะได้เห็น เห็นไหมครับ เราก็เอามาตั้งแบบนี้เลย เลเซอร์ตัวนี้จะตั้งได้บนขาตั้งของมันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ถ้าเราใช้งานบนพื้นเราก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อหาแนวเสาที่อยู่ด้านบน หรือจะตั้งบนขาก็ได้นะครับ เอาสะดวกเลย แสงเลเซอร์ที่อยู่ด้านล่างก็จะตรงกับเส้น mark ที่เราขีดไว้นะครับ ส่วนด้านบนที่ท่านเห็นเนี่ย เห็นไหมครับ แสงเลเซอร์มันก็จะพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็คือแนวของเสาต้นนี้นะครับ อ่า เราก็ทำการใช้เหล็กฉากขีดไปเลย เวลาติดตั้งเราก็เอาเสาให้มันแนบสนิทกับตัวเส้นแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยวิธีการใช้เลเซอร์วัดระดับเพื่อหาแนวเสาในแนวตั้งนะครับ การใช้งานเลเซอร์ง่ายๆแบบนี้เลยครับ มันจะสะดวกการใช้เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้จะทำให้เราทำงานง่ายเร็วและไวนะครับ ท่านคิดเอาเสาตั้งอยู่บริเวณผนังบ้านนี่มันมีจำนวนเยอะมากๆนะครับ เห็นไหมเยอะมากนะครับ การที่เราจะมาใช้วิธีที่มันช้ามันก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหานะแต่อันนี้ผมให้เห็นว่าเออการทำงานที่รวดเร็ว นอกจากจะช่วยให้เราประหยัดเวลาแล้ว ยังช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ช่วยให้เราจบงานเร็ว ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิปการใช้เลเซอร์วัดระยะหาความยาวของเสาต้นนี้ สวัสดีครับ